หาหน่อไม้กันทุกคน ดูทุ่งนา จะมีไหมเนาะ หลังบ้านนี่แหละ <laughs> อยู่หลังบ้านเรานี่แหละ สระน้ำเกือบเต็มแล้ว ไปดูกอไผ่กัน มีหน่อไม้ไหมจ๊ะ ถังมะพร้าว มีดด้วย โอ้โห โอ้ นี่หน่อไม้เราปลูก แฟนปลูกไว้นะทุกคน โอ้ my god มูนเต็มเลยทุกคน นี่ มีแต่หน่อสวยๆ นี่จ้ะหน่อไม้ หน่อไม้ดู คนก็หักไปด้วยแหละ นี่ เต็มเลยทุกคน จะเอาไปแกงสักหน่อสองหน่อ ไม่เอาเยอะหรอก ว้าว สวยมาก เต็มเลย <laughs> นี่ ต้มหน่อไม้จะแกงทุกคน หลังจากหามาแล้วก็ต้ม จะแกงต่อนะคะทุกคน ต้มไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็จะแกงให้เราให้จืดนะ หน่อไม้มันค่อนข้างจะขม เราก็ต้มประมาณ 10 หรือ 15 นาทีนะคะ <laughs> เก็บตะไคร้ไปใส่ด้วยทุกคน สดจากกอ ตะไคร้ หอมหอม เก็บย่านางต่อทุกคน มันยังอ่อนอยู่เลยอะ มันจะเขียวให้ไหมเนี่ย ดู นี่ สมบูรณ์สุดๆ มีครบทุกอย่าง เดี๋ยวขอเก็บก่อนเด้อ นี่จ้ะ มาบ้านก็ใช้ชีวิตแบบบ้านๆ อยู่ให้เป็น กินของง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ตามฤดูกาล แกงหน่อไม้ หานู่นหานี่กินง่ายๆ ล้างน้ำก่อน สุกพอดี <laughs> พร้อมแกงจ้า ก็จะนึ่งข้าวเหนียวต่อ ยังไม่ได้นึ่งข้าว ข้าวเหนียวแช่ไว้ แช่ไว้หลายชั่วโมงละ เดี๋ยวจะมานึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวต่อ นึ่งข้าวเหนียวต่อ บรรยากาศ <laughs> นี่จ้า รอให้สุก ข้าวสุกพอดีทุกคน ข้าวเหนียว <laughs> แกงหน่อไม้อย่าลืมข้าวเบื่อ นี่พริก ตะไคร้ หอมกระเทียมประมาณนี้นะคะ แล้วก็โขลก นี่คือน้ำย่านาง คั้นเรียบร้อยแล้วมันไม่ค่อยดำเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่แก่นะ นี่หน่อไม้นะจ๊ะ <laughs> กินง่ายๆอยู่ง่ายๆตามสไตล์เรา นี่ผักของเรา วันนี้มีผักขะแยงด้วยนะทุกคน เก็บจากทุ่งนา ใบแมงลักพริก แดงพริกเขียวใส่ <laughs> เสร็จแล้วจ้า ใส่ในหม้อไปเลย ปรุงรสก็ไม่ยากนะทุกคน แค่น้ำปลาร้ากับผงชูรสกับ เกลือแค่นั้นเองก็พอ น้ำปลาเล็กน้อยแค่นั้นนะคะ น้ำเนี่ยปลาร้าเป็นปลาร้าสดๆเราก็กรองเอานิดนึง ใส่สัก2ช้อนพอ ข้าวก็สุกเรียบร้อย เรียบร้อยจ้ะ ข้าวเหนียวร้อนๆพร้อมรับประทาน นุ่มๆ เราแกงหน่อไม้แล้วก็จะทอดปลาทู เราให้เดือด ผงนัวลงไป น้ำปลาร้าใส่เยอะแล้วเมื่อกี้อาจจะเค็ม เดี๋ยวค่อยสุก ให้ข้าวเบื่อมันสุกก่อนนะ มันยังใสๆอยู่ เดี๋ยวเราค่อยใส่ผัก แล้วก็ชิมรสชาติจ้า พริกสดลงไปเพิ่มความสวยงาม กินได้ด้วยนะ เผ็ดจี๊ดเลยพริกนี้ นี่จะทอดปลาทูหอมด้วย ผักของเรา นี่จ้า เรามาใส่ผักกัน ผักกระแยงหอมหอม นานๆจะใส่ที บางคนเขาก็ไม่ใส่นะทุกคน แต่ว่า แต่ได้มาแต่ก็เลยต้องใส่ นี่ หอมมากผักกระแยงจากทุ่งนานะคะ สดๆจากทุ่งนา เก็บมาเองเลยนะ นี่ โอ้ย หอมฟุ้ง หอมฟุ้งมากทุกคน มาจ้า โอเค คลิปนี้ก็ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกด หัวใจให้ด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า ทำอาหารบ้านๆจ้า หอมฟุ้งกระจุงกระจาย แกงหน่อไม้บ้านๆ จ้า หอมมาก